รื่องปรุงพร้อมแล้วค่ะ ใส่ไก่พี่น้อง ใส่เตาไหม คนเขาบะนี่ คนเข้านะคะ ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง กินน้ำกันเด้อ สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ของข้ามหอมนี่ ไปเลยค่ะ ค่ะคน คนค่ะคน หอมหอมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่ค่ะพี่น้องขิงใส่ นี่ขิงกับเห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิงยังไม่ได้ปรุงนะคะเดี๋ยวจะปรุงนะคะ ปรุงเครื่องปรุงกันเด้อพี่น้องเด้อ รสดีนะคะ ตำกระเทียม หอม น่ากินวะคะพี่น้องมาจ้า ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลาย สุดยอดนะคะสุดยอด สุดยอดเลยนะคะ สุกแล้วค่ะผักชีลอยหน้ากับต้นหอมค่ะ ใส่เตาไหม น่ากินวะคะพี่น้องมาจ้า ผัดขิงใส่เห็ดนะคะ ผัดไก่ ใส่เตาไหม น่ากินวะคะพี่น้องมาจ้าค่ะคน คนค่ะคน หอมหอมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเห็ดหูหนูใส่ไก่นะคะ สุกแล้วค่ะหอมหอมพี่น้อง หอมมากเลย แซ่บแซ่บ แซ่บอร่อย สุกแล้วค่ะ หอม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 สุดยอดนะคะสุดยอด สุดยอดเลยนะคะ สุกแล้วค่ะผักชีโรยหน้ากับต้นหอมค่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ หอมหอมพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ หอมหอมพี่น้องค่ะคน คนค่ะคน หอมหอมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ น้ำมันหอยเด้อพี่น้อง ใส่เยอะๆจะได้อร่อยอร่อย หอมหอมพี่น้อง หอมมาก ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลาย หอมหอมพี่น้อง หอมมาก ใส่เครื่องครบหมดทุกอย่างแล้วไป ใส่เครื่องครบแล้วพี่น้อง เอาขิงใส่ กระทะร้อนแล้ว เครื่องปรุงนะคะ ใส่ไปเลย ไก่ใส่ลงไปเลยนะคะผัดขิงใส่ไก่ใส่ อัน ใส่ขิงแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง ของโปรดเลยค่ะ เรียบร้อย ใส่แล้วนะคะ คนน้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิง กระทะร้อนแล้ว เครื่องปรุงนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ โรยหน้าเลยนะคะ โรยหน้าเลยต้นหอม สุกค่ะคน คนค่ะคน หอมหอมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ใหญ่เตาไหม ค่ะคน คนค่ะคน หอมหอมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อน้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิงแซ่บแซ่บ แซ่บอร่อย สุกแล้วค่ะ หอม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  ตำกระเทียม หอมหอม ใส่ขิงแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง ของโปรดเลยค่ะ เรียบร้อย ใส่แล้วนะคะ คนน้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิงน้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ หอมหอมพี่น้องน้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิง หอมหอมพี่น้อง หอมมาก ใส่เตาไหม ตำกระเทียม หอม ใส่ โรยหน้าเลยนะคะ โรยหน้าเลยต้นหอม กระทะร้อนแล้ว เครื่องปรุงนะคะ ใส่ไปเลย ใส่เตาไหม หอมหอมพี่น้อง หอมมากสุดยอดนะคะสุดยอด สุดยอดเลยนะคะ สุกแล้วค่ะผักชีโรยหน้ากับต้นหอมค่ะ ผัดขิงใส่เห็ดนะคะ ผัดไก่น้ำลายไหลแล้วพัฒนาน่ะ หอมแห้งหอมขิง นี่ไงพี่น้องน่ากินไหม ผัดขิง หอมๆนะคะหอมๆค่ะ เห็ดหูหนูใส่ไก่นะคะ สุกแล้วค่ะหอมๆพี่น้อง หอมมากเลย ตาลนะคะ ใส่ร้ายแซ่บร้ายใส่น้อยแซ่บน้อย ซอสนะคะน้ำซอส ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปใส่ร้ายแสบร้าย ไก่ใส่ลงไปเลยนะคะผัดทิ้งใส่ไก่ใส่ อันนี้ ใส่ โรยหน้าเลยนะคะ โรยหน้าเลยต้นหอม